ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ
หมดอารมณ์อ่ะ โอ้โหคลิปสวยๆโอ้โห สายิงลงเยอะ โคตรหมดอารมณ์เลยโก้อะ ไปดูฟิวอารมณ์ก่อน
Get ready!
เฮ้ยของแท้มาสองศูนย์ถ่ายยังไม่ขอดยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไอ้บ้า สองศูนย์ นี่มาดิสามศูนย์ ใช้หมดเอาจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ยโก้โก้ห้าศูนย์แล้วโก้ โก้โก้เซ็งโก้ไม่คุยด้วย หมดสองเหลืออยู่ ของแท้น้องพี่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
เจ็ดศูนย์ โอ้โห พลังกระโดดโคตรเวอร์ ที่เก้าแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรที่เก้าแล้ว เก้า บีบบีบ ใช่ใช่พี่รู้ว่า คนไหนข้ามเก่งน้องเขาจะบอก พี่วัดเพื่อเช็คว่าน้องโอเค น้องไม่มาพี่ก็ได้เปรียบ พี่มีสองช้อยเลยข้างกับพี่ โอ้เจ็บร้อยแล้วสวยแล้ว นี่บังไข่แล้วบังไข่แล้ว พี่คิวเดินให้พี่หน่อย เดินพี่เดินให้หน่อยไม่เป็นเดินเดินเดินนี่แหละ สองสอง โอ้ปวดหลังว่ะ คนแก่โอ้โหก้มปวดหลัง สองสอง เฮ้ย สี่สอง
Ready for the dunk! In from Universe!
นะโม โอ้ย สวัสดีครับ ลืมทุกอย่างแล้วเมื่อกี้เริ่มใหม่ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อคิวครับ
น้องคิวครับ อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าปี
สิบเก้าปีส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อกี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สมศักดิ์ศรีเก่งมากเก่งมาก เมื่อกี้พี่ก็พยายามเอาจริงที่สุดเพราะว่าการเอาจริงคือการให้เกียรติคู่แข่ง เมื่อกี้น้องเล่นดีมาก แต่ว่าวันนี้พี่ ฟอร์มมามันก็เลยนอกเยอะเนาะมันต้องชิดเนาะไม่ชิดไม่ได้พอชิดมันเกิดจังหวะข้ามเพราะตัวพี่บัง เราก็เลยเสียสองแต้มไม่เป็นไรเดี๋ยววันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพี่ไปให้แก้มือที่ เชียงคานโอเคครับขอบคุณมากครับเจอกัน
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十。